สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะครับผมตู้เชื่อม UMINI นะครับ RAPTOR รุ่น เอ็ม สองร้อย นะครับเป็นตู้เชื่อม MIG นะครับผม ครับต่อไปเราก็จะมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับ ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็น คู่มือนะครับผม เป็นสาย เชื่อม MIG นะครับผมนะครับก็จะเป็นสายกาวนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสายแก๊สนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นเกจนะครับเกจวัด ซี โอ ทู นะครับผม หัวที่แถมนะครับ ขนาด ศูนย์จุดแปด กับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ อย่างละหนึ่งหัวนะ กุญแจนะครับ หกเหลี่ยม เข็มขัดนะครับ ครับผม สำหรับเครื่องเชื่อม UMINI RAPTOR นะครับ เอ็ม สองร้อย นะครับผม ตัวนี้นะครับส ามารถเชื่อมได้ทั้ง MMA นะครับระบบเชื่อมไฟฟ้าธรรมดานะครับแล้วก็สามารถเชื่อม ซี โอ ทู นะครับ ที่ใช้แก๊สนะครับผมและยังสามารถเชื่อมแบบลวดนะครับที่ใช้เป็นฟลักฟอร์นะครับคือไม่ใช้แก๊สนะครับนะครับตัวนี้นะครับสามารถใช้กับลวดเชื่อมนะครับที่เป็นฟลักฟอร์หรือว่าเป็น ซี โอ ทู นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งหนึ่งกิโลนะครับม้วนหนึ่งกิโล หรือไม่ก็ห้ากิโลนะครับผม ตัวนี้นะครับสำหรับหนึ่งกิโลนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับสำหรับห้ากิโล นะครับ ครับผมก็จะมาอธิบายฟังก์ชัน นะครับต่างๆหน้าตู้ให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับผมตัวนี้นะครับถ้าเราจะใช้เชื่อมแบบ MMA นะครับ ระบบไฟฟ้าธรรมดานะครับอ่าให้เรากดกดปุ่มนี้นะครับผมถ้าเรากดปุ่มนี้แล้วนะครับสำหรับปุ่มอื่นนะครับ จะไม่สามารถกดใช้งานได้นะครับก็ยกเว้นปุ่มนี้ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังครั้งหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นกระแสแอมป์นะครับผม สามารถนะครับผมปรับได้ตั้งแต่ ยี่สิบ นะครับผมจนถึง สองร้อยแอมป์นะครับ อ่าสำหรับปุ่มนี้นะครับผมก็จะเป็นปุ่ม เขาเรียกว่าปุ่มระบบอาร์กอนนะครับ ถ้าเรากดลงไปนะครับผม มันจะเป็นเลขศูนย์นะครับถึงสิบนะครับผม Arc Force ของเชื่อมไฟฟ้านะครับก็คือระบบรักษาความห่างนะครับของลวดกับชิ้นงานนะครับเพื่อไม่ให้ติดกันนะครับผมครับถ้าเกิดเราต้องการเชื่อม ซี โอ ทู นะครับเราก็กด ที่ปุ่มเดิมนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นเชื่อม ซี โอ ทู นะครับผม ถ้าเราต้องการจะเชื่อมแบบไม่ใช้แก๊สนะครับผมเราก็ปรับ ไปที่ตัวแรกนะครับผม ถ้าเราต้องการแบบเชื่อมแบบ ซี โอ ทู แบบใช้แก๊สนะครับเราก็ปรับมาที่ตัวที่สองนะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับผม ปุ่ม MIG นะครับระบบ MIG นะครับก็คือ เป็นแก๊สนะครับผสมระหว่างอาร์กอนกับ ซี โอ ทู นะครับปุ่มถัดมานะครับผมก็จะเป็นปุ่ม บอกขนาดลวดนะครับตั้ง ศูนย์จุดแปด และ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับผมครับปุ่มนี้นะครับเราก็จะปรับไปที่ปุ่ม เอส วาย เอ็น ไอ นะครับผมคือ ค่าแอมป์จะสัมพันธ์กับค่าของ โวลต์นะครับอัตโนมัตินะครับปุ่มถัดมานะครับอ่าเราก็จะปรับไปที่ปุ่ม สี่ ที นะครับก็คือกดปืนเชื่อมหนึ่งครั้งนะครับแล้วปล่อยเครื่องจะทำงานเองโดยอัตโนมัตินะครับพอกดอีกทีนะครับเครื่องก็จะหยุดทำงานเองอัตโนมัตินะครับผม นะครับตัวปุ่มสองทีนะครับก็คือเชื่อมธรรมดานะครับกดสวิตช์ค้างไว้เครื่องก็จะทำงานนะครับ ถ้าปล่อย สวิตช์เครื่องก็จะหยุดนะครับผม ปุ่มนี้นะครับก็คือปุ่ม เกี่ยวกับลวดนะครับโรงงานก็ได้ตั้งเอาไว้แล้วนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับคือปุ่มฟีดลวดนะครับผม ตอนที่ลวดเราเพิ่งใส่ตู้นะครับผมแล้วเรากดตัวนี้ปุ๊บลวดจะฟีดตัวมาให้ถึงปลายตีนเร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับสายนะครับผมก็จะเข้าไปที่ ขั้วลบนะครับ สายกาวนะครับผมก็จะใส่ไปด้าน ขั้วบวกนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะปรับมาที่ โนแกนนะครับผมตัวนี้เราจะปรับมาที่ สี่ ที นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นระบบเชื่อมไฟฟ้านะครับผม อันนี้ก็ สายกาวนะครับเราก็จะมาใส่ที่ขั้วลบ สายเชื่อมนะครับก็อยู่ที่ขั้วบวก นะครับ ระบบไฟฟ้านะครับผม ครับผมสำหรับความพิเศษนะครับของ ตู้เชื่อม UMINI RAPTOR เอ็ม สองร้อย นะครับตอนนี้นะครับก็ยังสามารถนะครับใช้กับปืน spool gun นะครับ อ่า ก็คือเชื่อมอลูมิเนียมนะครับผมอ่าได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม รวดเร็วนะครับผมในการใช้งานด้วยนะครับผม ส่วน ปืน spool gun นะครับตัวนี้นะครับผมอ่า เราไม่ได้แถมให้ไปคู่กับตัวเครื่องนะครับ เรามี ในการจำหน่ายให้ต่างหากนะครับ นะครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการจะเปลี่ยนเกจจากเก ซี โอ ทู นะครับ ให้เป็นอาร์กอนนะครับผมเพื่อที่จะนำไปใช้งานกับพวกงานอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ใช้คู่กับปืน spool gun นะครับผมก็สามารถแจ้งมาทางร้านได้นะครับเรายินดีที่จะเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนเกจให้นะครับผม